สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถจักรไอน้ำ D51 หมายเลข 498 นะครับ เป็นงานของ Tomica long นะครับ นี่คือด้านหน้ารถจักรนะครับ จะมีวาล์วหมุน มีป้ายรถจักร แล้วก็ไฟโคมไฟสองทางนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ป้ายบอกรุ่นรถจักรนะครับ ถัดมาดูตรงห้องคนขับนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงหม้อต้มฝาเปิดนะครับและนี่คือด้านหลังจะมีการแต้มป้ายสีแดง แล้วก็ดวงไฟไว้ด้วยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของห้องขับก็จะมีป้ายเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นแบบหม้อต้มน้ำแล้วก็มีกระบังควันด้วยนะครับ นี่คือด้านบนนะครับ จะมีหวีดสีเหลืองๆด้วยนะครับ แล้วก็มีถ่านหิน มีทั้งขอพ่วงด้านหลังนะครับ ส่วนล้อนี่ก็จะเป็นล้อแบบแคร่นะครับ สามารถหมุนได้ แต่ให้ดูด้านใต้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการแตะใส่ข้อความว่า D51 Steam Locomotive นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า Tomica long บริษัทโทมี่เป็นแบรนด์ของรถจักรคันนี้นะครับ แบรนด์โมเดลรถจักรคันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลข 135 ของซีรีส์นะครับ ผลิตที่เวียดนาม ส่วนล้อ8ล้อใหญ่ที่เป็นล้อพลาสติกนี่ก็สามารถหมุนได้นะครับ แต่ล้อด้านหน้าไม่สามารถหมุนได้ แล้วก็ด้านหลังจะหมุนได้แค่ล้อตรงนี้นะครับ ส่วนรถบรรทุกถ่านหินก็ล้อหมุนได้นะครับ แค่ก็สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ นี่นะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวรถจักรกับรถบรรทุกถ่านหินก็สามารถบิดได้ครับ หมุนได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ นี่นะครับ บิดให้ดู เดี๋ยวผมบิดให้ดูนะครับ สวยมาก ต่อไปผมก็จะใช้รางรถไฟจำลอง N Scale นะครับ ของโทมิ แล้วก็รถจักรไอ้น้ำโมเดลเหล็กมาวางลงรางนะครับ สังเกตได้ว่าวางได้พอดีเลยนะครับ นี่นะครับ สวยเลยทีเดียวก็สามารถเข็นเล่นได้นะครับ พอดีรางเลยไม่ตกรางนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ สังเกตได้ว่าตัวรถจักรจะมีความสวยงามหรืออาจจะมีสีถลอกเล็กน้อยนะครับ เพราะเป็นของมือสองนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหน้าล้อพอดีกับรางเลยนะครับ และนี่คือด้านข้าง เข็นให้ดูนะครับ ล้อจะหมุนไปตามรางเลยนะครับ ถ้าเข็นเล่นนี่นะครับล้อก็จะหมุนด้วยครับ นี่ครับ ส่วนล้อรถบรรทุกถ่านหินก็สามารถหมุนได้นะครับ รางเก็บแล้วก็ให้ดูรถจักรอีกนิดนึง โฟกัสแสงคือด้านหน้านะครับ เอาละครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย